มื้อนี้สิมาจัดโปรให้กับคนที่ซื้อห้าแถมห้าเท่านั้น มาเลยค่ะพี่น้องนะคะ เซ็ตขมิ้นสดอิงฟ้านะคะ เซตนี้สำหรับคนที่หน้าเป็นฝ้า หน้าเป็นกระ หน้าหมองคล้ำมากๆนะคะ ใช้เซตนี้แล้วจบเลยนะคะ วันนี้พี่จุ๋มมาจัดโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่ง เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ซื้อครีมขมิ้นนะคะ แถมกันแดดในราคาเพียงหนึ่งแถมหนึ่ง เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ซื้อสามแถมสาม สองร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรี สุดคุ้มยกเซตแบบนี้ไปเลยค่ะนะคะ ยกเซตแบบแบบนี้ไปเลย ซื้อครีมขมิ้นห้ากระปุก แถมกันแดดอีกห้ากระปุกแบบนี้เลยในราคาสามร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรี ราคานี้ไม่เคยทำมาก่อนอิงฟ้ามีหลายสูตร สูตรนี้เป็นสูตรที่นะคะ เจาะคนงบน้อยแต่อยากหน้าใสนะคะสำหรับคนที่ซื้อเซ็ตยกกล่องนะคะ พี่จุ๋มยังมีรางวัลนะคะ ให้ลุ้นนะคะ เป็นซองแดงแบบนี้พี่น้องนะคะแม่นว่าผู้ใดบ่ได้นะคะกะคุ้มแล้วพี่น้องเพราะว่าซื้อห้าแถมห้า สามร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรี แต่ถ้าผู้ใดได้นี่นะคะ ก็คือถือว่าเป็นรางวัลแจกให้ปีใหม่ไปอีกนะคะ พี่จุ๋มให้ไปเลยสำหรับคนที่ซื้อห้าแถมห้านะคะซุ่มแจกให้ไปเลยแบบนี้นะคะ พี่น้องลงในกล่องให้เลยนะคะ พี่น้องมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลสำหรับคนที่ซื้อห้าแถมห้า สามร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรี สอดเข้าไปในกล่องเลยพี่น้อง แต่ถ้าบ่ได้ก็ถือว่าเฮาร่วมลุ้นกันนะคะเฮาได้ของแถมก็คือครีมกันแดดห้าตลับก็คุ้มแล้วพี่น้องคะผู้ใดสนใจทักซื้อถามรายละเอียดแอดมินได้เลยค่ะ